มหากาพย์พญานาคกวนสมุทรสงครามน้ำอมฤตสะท้านภพ ณห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ไพศาลเหล่าทวยเทพผู้ทรงฤทธิ์และอสูรผู้เกรียงไกรต่างถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับจักรวาล แต่สิ่งหนึ่งที่ทั้งสองเผ่าพันธุ์ต่างปรารถนาไม่ต่างกัน คือความเป็นอมตะ วันหนึ่ง ข่าวลือสะพัดไปทั่วสามโลก มีเพียงหนทางเดียวที่จะได้มาซึ่งน้ำอมฤต น้ำทิพย์แห่งความเป็นนิรันดร์ นั่นคือการกวนเกษียรสมุทร มหาสมุทรแห่งน้ำนมอันกว้างใหญ่ไพศาลที่ซ่อนเร้นอยู่ในส่วนลึกของภพ แต่ภารกิจนี้มันใหญ่เกินกว่าที่ใครจะทำได้เพียงลำพัง ดังนั้น เทวดาและอสูรศัตรูคู่อาฆาตตลอดกาลจึงจำใจต้องจับมือกัน ใช่แล้ว คุณฟังไม่ผิด การร่วมมือครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จักรวาลกำลังจะเกิดขึ้น พวกเขาต้องการไม้กวนที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล และนั่นคือเขามันทรคีรี ภูเขาที่สูงเสียดฟ้า ใหญ่โตมหึมา แต่มันหนักอึ้งเสียจนจมดิ่งลงสู่ก้นสมุทร โชคดีที่พระวิษณุทรงแปลงกายเป็นพญาเต่ากูรมาวตาร เข้าไปรองรับเขามันทรคีรีเอาไว้ ให้มันลอยอยู่กลางสมุทรได้ และสิ่งที่พวกเขาใช้แทนเชือกในการกวนคือ พญานาควาสุกรี พญานาคตัวมหึมาที่มีพิษร้ายแรง เทวดาผู้ชาญฉลาดเลือกจับทางด้านของหาง ส่วนอสูรจอมโอหังก็ขวาจับทางด้านของหัวของพญานาค เอาล่ะ ได้เวลาลุยแล้ว เริ่มกวน เทวดากับอสูรต่างออกแรงดึง ดึง แล้วก็ดึง เสียงพญานาคคำรามก้องฟ้า เขามันทรคีรีหมุนคว้าง ผิวน้ำเกษียรสมุทรปั่นป่วนกลายเป็นพายุหมุนลูกยักษ์ ฟองนมพุ่งกระฉูดขึ้นฟ้า แต่แล้วความวุ่นวายก็เริ่มขึ้น จากการกวนอันบ้าคลั่งนี้ สิ่งแรกที่ผุดขึ้นมาคือ ยาพิษกาลกูฏ เมฆหมอกสีดำทะมึนลอยขึ้นปกคลุมทั่วฟ้า พิษร้ายแรงแผ่ซ่านจนสรรพสิ่งแทบจะตายสิ้น เทวดาและอสูรต่างหนีตายอลหม่าน แต่แล้วพระศิวะทรงเสด็จมา พระองค์ตัดสินใจกลืนพิษร้ายทั้งหมดลงในพระศอทำให้พระศอของพระองค์เป็นสีน้ำเงินอมม่วงตลอดกาล ท่านได้ช่วยโลกไว้จากความหายนะ หลังวิกฤตการณ์การกวนก็ดำเนินต่อไป และคราวนี้สิ่งมหัศจรรย์ก็เริ่มผุดขึ้นมา ช้างเอราวัณ ช้างเผือกสามเสียน ม้าอุจไฉศรพ ม้าวิเศษสีขาวบริสุทธิ์ และที่งดงามที่สุด เหล่านางฟ้าแสนสวย นางอัปสร รวมถึงพระลักษมี เทวีแห่งความงามและโชคลาภก็ปรากฏกายขึ้นมาด้วย และแล้วหลังจากกวนกันมานับร้อยนับพันปี สิ่งที่ทุกคนรอคอยก็ปรากฏขึ้น พระธันวันตรี เทพแห่งการแพทย์ ผู้ถือหม้อน้ำอมฤตลอยขึ้นมาจากเกษียรสมุทร ทันใดนั้น พันธสัญญาที่เคยมีก็พังทลายลง อสูรตาแดงก่ำพวกมันกรูกันเข้าแย่งชิงหม้อน้ำอมฤตทันที สงครามครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จักรวาลจึงอุบัติขึ้น แต่พระวิษณุไม่ยอมให้แผนของอสูรสำเร็จ พระองค์สมแปลงกายเป็นนางโมหิณี สตรีที่งดงามที่สุดในสามโลก นางใช้เล่ห์เหลี่ยมแยบยลล่อลวงอสูรให้ยอมให้นางเป็นผู้แบ่งน้ำอมฤตให้ และเมื่อถึงเวลานางก็ตักน้ำอมฤตให้กับเหล่าเทวดาที่ละองค์ ที่ละองค์ จนหมดสิ้นทำให้อสูรไม่ได้รับน้ำอมฤตแม้แต่หยดเดียว ยกเว้นราหู อสูรผู้ชาญฉลาดที่แอบแปลงกายเป็นเทวดา และได้รับดื่มน้ำอมฤตไปเล็กน้อย ก่อนที่พระอาทิตย์และพระจันทร์จะมาเห็นและบอกพระวิษณุ พระวิษณุจึงใช้จักรตัดศีรษะของราหูขาด แต่ราหูก็เป็นอมตะไปแล้ว จึงทำให้เหลือเพียงส่วนหัวที่กลายเป็นดาวราหูในที่สุด และนั่นคือเรื่องราวของมหากาพย์พญานาคกวนสมุทร ตำนานที่เล่าขานถึงความสามัคคี การเสียสละ กลยุทธ์ และการต่อสู้ระหว่างความดีกับความชั่ว เพื่อที่จะได้มาซึ่งน้ำอมฤตที่เปลี่ยนโฉมหน้าของจักรวาลไปตลอดกาล